โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันเลย วันนี้ก็มาอยู่โปเกซาก้าใน part ที่ 3 ก็วันนี้ก็จะมาบอกว่า ให้ผมเอาเมกาลิซาดอน หรือเมกาจูไค ถ้าเป็นเมกาลิซาดอนก็เอาเป็นเมกาลิซาดอน X เพราะว่าลิซาดอน Y เนี่ย หินเนี่ยไป ร้านค้า VIP เดี๋ยวไปรีหาไม่รู้กี่ครั้งนะหาไม่เจอ ที่เพชรเนี่ยเหลือ 600 กว่า ไม่ใช่ ตอนนั้นเหลือ 100 แล้วก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆที่เก็บเนี่ยไป ปั๊มมาคือ ไปผ่านด่านอะ ตอนนี้ก็ยังกากอยู่ ยังถึงไหนไม่หมดเลย ไหนๆ อยากได้เนี่ย คือต้องผ่านไป เข้า Green Zone นี่จะได้เอนเต้ด้วย เอนเต้อยู่ไหนหลัง Green Zone โอเค ได้มาจากด่านกัน มาเอาเลเวลเป็นเลเวล 14แล้ว ได้ตัวใหม่มา ก็คือตอนนั้นก็ เติมเงินใช่ไหมแล้วพอเติมเสร็จอะมันได้กรงล้อกิจกรรมฟรี แล้วพอเราหมุนนะ มันก็แบบได้ไหนอะ เออผมจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วมันก็ได้ไอเนี้ย ไออาหารเมาอะ ได้มา150เลย เออก็ตอนนี้ก็ว่าจะสร้างกิลด์ของตัวเองด้วย เพชรพอไหม ก็จะสร้างอ่ะ เห็นไหมใช้500เพชร แต่ถ้าสร้างก็จะใช้เป็น นี้แล้วกัน ก็อันนี้ จำนวนสมาชิกเนี่ยเท่าไหร่ดี ก็ เนี่ยอัดมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วมันขึ้นว่าความจำไม่พอ พื้นที่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้ไงวะ เฮ้ย กบมาเว้ย ดูดิ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ